คลอน้องใหม่เลยนะคะ รุ่นมอร์แกนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงาน shopping bag ออกแบบดีไซน์เองอีกแล้วนะคะ ตัดขึ้นมา สาม สีเลยไซส์ใหญ่ใส่ของได้จุเลยนะคะ ไซส์อยู่ที่ประมาณ สิบสอง นิ้วนั่นเองนี่ตัวนี้เลย แล้วมาพร้อมกับสายที่ยาวมากสำหรับลูกค้าที่ต้องการสายยาวนะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะยาวโดนใจสุดๆเลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการสายสั้น อันนี้ก็สามารถตัดสายให้สั้นได้ ช่างตัดให้ได้เลยค่ะนี่พร้อมส่ง สาม สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยสีมะฮอกกานีนะคะ แบบนี้สามารถสะพายเป็นแบบแล่งแบบนี้ก็ได้ตัว V แบบนี้อ่ะหรือว่าจะสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ หรือว่าจะสะพาย cross body ก็สามารถรูดสายได้เลยค่ะยาวมาก นี่ตัวนี้ นี่เลยอ่ะตัวนี้ใช้งานง่ายมากเลย ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ นี่ ใส่ของได้จุปากกระเป๋าเป็นซิปค่ะ ตัวนี้รุ่นมอร์แกนเป็นงานออกแบบดีไซน์เองเก๋มาก แล้วก็มีชิปช่องซิปข้างในด้วย สีกรมท่าก็สวยมะฮอกกานีก็สวย เผื่อลูกค้าแบบเบื่อดำแล้วดำมีเยอะแล้วอ่ะ ลองเป็นสีสีดูนะคะ ตัวนี้สวยมาก อะไรนะคะ เป็นเงินรมดำนะคะ แบบนี้เลย นี่ตัวนี้ทำจากหนังแกะนิ่มแล้วเบามาก ตัวนี้สังเกตได้ว่า texture ของหนังแกะเห็นไหมมันจะเป็นแบบลายยับยับยับแบบนี้เลยสวยมากตัวนี้นี่ เป็นหนังแกะแบบ puffy นั่นเองนี่เลยค่ะ ตัวนี้รองก้นสี่มุมให้เรียบร้อยแล้ว จัดโปรโมชั่นนะคะไซส์ สิบสอง นิ้วแบบนี้ลดเหลือเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าส่งแมสถึงมือภายใน หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่าลูกค้ามาที่หน้าร้านได้เลยอยู่ที่ดุสิตมาร์เก็ตเพลสหน้าร้านเปิดทุกวันเลยหนีมาพร้อมหนังรองบ่าให้แบบนี้เลย แล้วสายคือมันนิ่มมาก คือลูกค้าแบบถือได้สะพายได้โดยที่แบบไม่ต้องกลัวเจ็บมือเลยคล้องแขนก็ได้นิ่มๆแบบนี้เลยค่ะนี่สะพายได้สามแบบเลยนะคะ เอาไปใช้เป็นเซ็ตคู่กระเป๋าสตางค์ก็ได้กระเป๋าสตางค์ก็ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ หนังแกะแท้นอกและก็ในเลยใส่บัตรใส่แบงค์ใส่เหรียญใส่มือถือนะคะ ใบเดียวจบเลยอ่ะไปใช้คู่กันเป็นเซตได้เลยค่ะตัวนี้ เป็นสไตล์แบบ shopping bag เนาะสนใจนะคะแคปหน้าจอแล้วก็ทักของแอดมินได้เลยนะ ตัวนี้เราฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้เรียบร้อยเลย นี่ตัวนี้เลยมีทั้งหมด สาม สีพร้อมส่งเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ